สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆ ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหายามลอบ ยามรอบ ยามลี ยามตรงนะครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่นาเจ้าของนี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ นี่ครับ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามายามลอบกันครับพี่น้อง ว่ามันสิถืกบ่ เฮ็ดดักปลาไว้ ดักปลาลงครับบัดนี้ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับผม น้ำไหล ตนตาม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 เลยครับพี่น้อง ปีนี้มีน้ำไหลแล้ว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งลอบครับผม ใส่ไปสองจุดครับ ครับ ใส่ไปหม่องนี้ ดักปลาลงครับบัดนี้ นี่ครับ ดักไว้นี่ เบิ่งกันครับว่ามันสิมีปลาบ่ มีปลาบ่ล่ะพี่น้อง คือมีแต่ขี้เงี่ยๆ แท้ นี่ครับพี่น้อง น้ำตนลงนี่ ไหลตุ่มตุ่มลงนี่ครับ ไหลลงนี่ ไหลลงพุ้น พุ้นครับ ปลาไฮ่นาสิมีบ่ล่ะครับ มีมันก็สิลงนี่ละ เดี๋ยวผมลงไปเบิ่งกันครับ ไปเบิ่งปลากันครับพี่น้อง นี่ครับผม มีอยู่ครับพี่น้อง มีปลาข่อ ปลาเข็ง ปลาขาว เอา พี่น้อง เดี๋ยวหาหม่องเทก่อน หาหม่องเอาขึ้นมาใกล้ๆ เบิ่งกันครับผม นี่ครับ มีอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวได้จักโตครับพี่น้อง อันนี้จุดแรกเฮาเด้อครับพี่น้อง มีสองจุดครับดักไว้ เดี๋ยวเบิ่งจุดแรกกันก่อนครับพี่น้อง ได้จักโตบัดนี้ หนึ่งโตครับ ปลาขาว ปลาเข็งครับ เข็ง เข็งครับ โอ้ ออกก่อน ปลาค่อน้อยครับ เดี๋ยวไปปล่อย หมดแล้วครับหม่องนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ นะครับ หม่องนี้สิเป็นจังได๋ครับพี่น้อง หม่องนี้ หม่องนี้ดักปลาขึ้นครับพี่น้อง หม่องหั้นดักปลาลง <laughs> ดักทั้งขึ้นทั้งลงเลยครับพี่น้อง มีอยู่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ปลา ได้การอยู่พี่น้อง นี่ได้การอยู่ พอได้กินอยู่พี่น้อง ดักปลา คันมีปลานะ คันมีน้ำมีหยัง ปลาก็แล่นอยู่ครับ ออกทางนี้ เอาสี่ตัวครับพี่น้อง ตัวใดอันนี้เนี่ยก็ บ่ใหญ่แน่ผมก็ไปปล่อยสระอย่างนี้ โอ้โห โอ้ปลาค่อตัวไข่อยู่ครับพี่น้อง สองตัว นี่ซุ่มนี่ก็สิน้อยเนี่ย โอ้นี่ครับผม ได้การอยู่ครับพี่น้องได้หลายตัวอยู่ โอ้ ก็ได้เป็น10อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันตัวน้อยตัวใหญ่ปะปนกันไปครับพี่น้องปลามันมีหลายชุด นี่ครับผมพี่น้องหากินแบบบ้านๆเฮา มื้อนี้หากิน ง่ายๆ เดี๋ยวดักขึ้นไว้ก่อนครับบัดนี้ ดักขึ้นไว้ก่อนพี่น้อง โดดลง ปลาโดด ปลาโดดข้ามครับพี่น้อง นี่ครับผมบรรยากาศ ตรงไฮ่ตรงนาครับผมแบบบ้านๆเฮา นะครับพี่น้องไปสรุปผลงานกันครับบัดนี้ ครับพี่น้องมื้อนี้หากินแบบบ้านๆกันนี่ครับผลงาน ปลา ดักปลา ปืนปลาน้ำไหลปลาขึ้นปลาลงนี่แหละครับพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้องการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับผม หากินแบบ เขาเอิ้นอะไรพอมีน้ำเขาก็หาแนวมาดักปลาขึ้นปลาลงครับพี่น้อง มันก็สิแล่นขึ้นแล่นลงเป็นธรรมชาติของปลาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้พออยู่พอกินอยู่ครับพี่น้องน้ำก็ เริ่มไหลแล้วครับคันมีฝนมีหยังก็ พอมีน้ำมีท่าครับพี่น้องพอได้ เขาเอิ้นไงพอได้หาอยู่หากินครับพี่น้องก็บ่แห้งบ่แล้ง แต่ว่ามันก็แห้งแล้งมาโดนแล้วครับพี่น้อง ก็พอมีน้ำก็ดีก็บ่มีครับพี่น้อง ก็มื้อนี้หากินแบบบ้านก็พามาลุ้นปลานำกันครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆ คือเก่าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม ที่สำคัญก็อย่าลืมครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม แจ้งเตือนไว้จั่งบ่พลาดคลิปครับผม ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ่าลุ้นถ่าเบิ่งถ่าชมไปนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ